ตอนที่ 466 ร้านทักษะการต่อสู้ เรนเดินเรื่อยไปตามถนนสายรองของเมืองหลวงชั้นที่ 3 ก่อนที่สายตาของเขาจะหยุดลงตรงอาคารเล็กข้างทาง ป้ายไม้สีดำที่สลักด้วยตัวอักษรเรืองแสงอ่านได้ว่า ร้านขายทักษะการต่อสู้สำหรับผู้วิวัฒนาการทุกสาย เขาชะงักเล็กน้อย แววตาฉายความสนใจขึ้นมาทันที ทักษะการต่อสู้สินะ ถ้าอยากจะยกระดับขึ้นในชั้นนี้ คงต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อน เรนผลักประตูเข้าไปเสียงกระดิ่งเหนือประตูดังกริ้ง ภายในร้านไม่ใหญ่มากมีเพียงแสงสีฟ้าอ่อนจากผลึกพลังงานที่ส่องสว่างทั่วห้อง ชั้นวางเรียงรายไปด้วยผลึกใสจำนวนมาก แต่ละชิ้นมีฉลากเล็กๆเขียนชื่อทักษะและสายพลังที่เกี่ยวข้องไว้ ด้านในสุดของร้านมีชายชราเคราสีเทาแต่งกายเรียบง่ายกำลังจัดเรียงผลึกอยู่ เขาเงยหน้าขึ้นทันทีที่เรนก้าวเข้ามา ยินดีต้อนรับท่านผู้วิวัฒนาการหน้าใหม่หรือ ใช่ เรนตอบเรียบๆ ชายชรายิ้มบางๆ ที่นี่มีทักษะการต่อสู้พื้นฐานของทั้งสามสายหลักให้เลือก ถ้าเจ้าไม่แน่ใจว่าตนเองเหมาะกับสายใด ลองอ่านข้อมูลจากแท่นกลางห้องก่อนจะดีกว่า เรนพยักหน้าแล้วเดินเข้าไปยังแท่นหินวงกลมตรงกลางร้าน มีข้อความเรืองแสงลอยขึ้นกลางอากาศทันทีที่เขาเข้าใกล้ ระบบจำแนกสายการควบคุมพลังงานของผู้วิวัฒนาการ 1. ผู้ใช้เวท ควบคุมพลังงานผ่านสมองใช้สมองเป็นศูนย์กลางการเก็บพลังงาน เหมาะกับผู้ที่ถนัดการคิดวิเคราะห์หรือใช้จิตควบคุมพลัง จุดเด่น สามารถสร้างเวทคาถาหรือใช้พลังจิตควบคุมสิ่งรอบตัว จุดอ่อน ร่างกายเปราะบางหากเสียสมาธิพลังจะสะดุดทันที 2. ผู้ใช้ออร่า ควบคุมพลังงานผ่านหัวใจใช้หัวใจเป็นศูนย์กลางการปล่อยพลัง เหมาะกับสายต่อสู้ประชิดใช้พลังอัดแน่นเป็นพลังดิบหรือเกราะ จุดเด่น พลังโจมตีรุนแรงป้องกันสูงและระเบิดพลังได้ฉับพลัน จุดอ่อน ใช้พลังมากและอาจทำให้หัวใจบาดเจ็บถ้าใช้เกินขีดจำกัด 3. ผู้ใช้พลังชี่ ควบคุมพลังงานผ่านจุดตันเถียนบริเวณท้องน้อย เหมาะกับผู้ใช้วรยุทธ์กระบวนท่าลมปราณและผู้เน้นสมดุลพลัง จุดเด่น เคลื่อนไหวคล่องแคล่วประสานพลังกับอาวุธได้ดีเยี่ยม จุดอ่อน ต้องฝึกฝนลมหายใจและสมาธิให้คงที่ ไม่เช่นนั้นพลังจะแปรปรวน หมายเหตุผู้วิวัฒนาการหนึ่งคนสามารถใช้วิธีควบคุมพลังงานพร้อมกันทั้ง3แบบได้ เพราะสุดท้ายแล้วมันคือพลังงานเดียวกันต่างแค่วิธีใช้ แต่ถ้าใช้วิธีควบคุมพลังแบบเดียวมันมีประสิทธิภาพดีกว่า เรนอ่านจบช้าๆพลางขมวดคิ้วน้อยๆ น่าสนใจดี ที่ผ่านมาเราก็ใช้พลังมั่วไปหมด ไม่ได้ยึดสายใดสายหนึ่งจริงๆ แต่ถ้าเลือกสายเดียวแล้วเชี่ยวชาญ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพพลังได้มากกว่า เขาเดินไปทางชั้นของสายผู้ใช้เวท ภายในมีผลึกพลังเรียงเป็นแถวมีชื่อทักษะติดอยู่ เวทพื้นฐานระดับต่ำ ลูกไฟจิต เวทพื้นฐานระดับต่ำ เกราะลมเวท เวทพื้นฐานระดับต่ำ ระเบิดพลังจิต เวทพื้นฐานระดับต่ำ สายลมรับรู้ เวทพื้นฐานระดับต่ำ กระแสเวทไหลย้อน แน่นอนว่าสามารถใช้ไอเทมพลังธาตุในการใช้พลังเหมือนทักษะพวกนี้ได้ แต่ถ้าใช้พลังงานผ่านทักษะมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าใช้ผ่านไอเทมหลายเท่า มันจึงคุ้มค่าที่จะใช้ แล้วอีกอย่างตอนนี้พลังของเรนมีน้อยมากเมื่อขึ้นมายังดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่ 3 ต่างจากตอนอยู่ชั้นที่ 2 ตอนนั้นเขามีตัวตนไม่ต่างจากเทพที่มีพลังมหาศาล แล้วดูตอนนี้สิไม่ต่างจากคนธรรมดาเขาได้แต่ถอนหายใจ เฮ้อ ก่อนเรนหยิบผลึก ลูกไฟจิต ขึ้นมาพิจารณาพลันมีข้อมูลสั้นๆปรากฏขึ้นในจิต ทักษะเวทมนต์ขั้นพื้นฐาน สร้างลูกไฟด้วยพลังจิตควบคุมความรุนแรงได้ตามระดับสมาธิ ราคา 5 เหรียญเงินพลังงาน เรนขมวดคิ้ว 5 เงินต่อทักษะพื้นฐานสินะ ของที่นี่แพงไม่ใช่เล่น เขากวาดสายตามองไปรอบๆอีกครั้งเห็นผลึกอีกหลายสิบชิ้นของทั้งสามสาย แต่ก็อย่างที่ชายชราบอก ร้านนี้ขายเพียงทักษะพื้นฐานเท่านั้น ไม่มีของระดับสูงหรือหายากให้เลือกเลย เจ้าของร้าน เรนเอ่ยถาม ที่นี่มีแค่พื้นฐานอย่างนั้นหรือ ใช่แล้ว ชายชราตอบช้าๆ หากอยากได้ทักษะขั้นสูงเจ้าต้องผ่านการรับรองจากสมาคมทักษะวิวัฒนาการ เสียก่อนถึงจะซื้อหรือแลกได้ แต่สำหรับผู้มาใหม่สายพื้นฐานนี่แหละคือรากที่สำคัญที่สุด เรนพยักหน้า เข้าใจแล้วงั้นขอซื้อเวท ลูกไฟจิตกับเกราะลมเวทก็แล้วกัน ชายชรายิ้มบางๆก่อนหยิบผลึกทั้งสองใส่กล่องคริสตัลเล็กๆส่งให้ เรนจ่ายเหรียญเงิน10 เหรียญแล้วเก็บของเข้ามิติแหวนอย่างเงียบๆ ก่อนออกจากร้านเขาหันมองไปอีกครั้ง สายพลังเวท งั้นเหรอ คงถึงเวลาที่ต้องเลือกทางเดินอย่างจริงจังเสียที สายลมพัดผ่านเบาๆขณะที่เขาก้าวออกจากร้าน แววตาของเรนสะท้อนแสงสีฟ้าเรืองๆจากผลึกในมือ แววตาที่บอกเพียงว่าเขากำลังจะเริ่มต้นก้าวใหม่อีกครั้ง ตอนที่ 467 เวทมนต์แรกของเรน หลังจากออกจากร้านขายทักษะการต่อสู้เรนกลับมาที่ห้องพักชั่วคราวที่เขาเช่าไว้ในเขตซีของเมืองหลวงอาร์เซีย ห้องเรียบง่ายมีเตียงหนึ่งเตาไฟหนึ่งและหน้าต่างที่มองเห็นท้องฟ้ายามบ่ายของดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่3เขาวางกล่องผลึกทักษะลงบนโต๊ะไม้ก่อนค่อยๆเปิดมันออก ภายในมีผลึกพลังสองก้อนกลมใสและเปล่งแสงสีต่างกัน ก้อนหนึ่งเรืองแสงสีส้มอ่อนเป็นผลึกของลูกไฟจิต อีกก้อนเรืองแสงสีฟ้าใสเป็นผลึกของเกราะลมเวท เรนจ้องมองมันครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงเบา เริ่มจากเจ้าก่อนละกัน ลูกไฟจิต เขาเอื้อมมือแตะผลึกสีส้มพลังเวทบางอย่างไหลเข้าสู่สมองโดยอัตโนมัติ ภาพการเคลื่อนไหวเทคนิคการควบคุมพลังและการสร้างสมาธิปรากฏขึ้นในหัวอย่างชัดเจน รวมพลังไว้ที่ศูนย์กลางจิต ควบแน่นพลังให้หมุนเวียน สร้างโครงสร้างเวทแล้วจุดประกายด้วยพลังจิตบริสุทธิ์ เขาหลับตาอย่างสงบตั้งสมาธิให้พลังภายในกาย หมุนเวียนรอบศีรษะตามแบบของผู้ใช้เวท แต่เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากเริ่มกระบวนการ พลังบางอย่างปะทุขึ้นจากทั่วร่างของเขาพร้อมกัน ไม่ใช่แค่จากสมอง แต่จากหัวใจและจากจุดตันเถียนบริเวณท้องน้อยด้วย พลังทั้งสามสายผสานกันโดยไม่ตั้งใจ กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนแผ่วๆจนอากาศรอบตัวบิดเบี้ยว ฟู่ ลูกไฟดวงหนึ่งก่อตัวขึ้นกลางฝ่ามือของเรน แต่แทนที่จะเป็นลูกไฟขนาดเท่ากำปั้น อย่างในคู่มือมันกลับขยายตัวเป็นลูกไฟสีส้มทองขนาดเท่าศีรษะ แผ่คลื่นความร้อนจนพื้นไม้เริ่มไหม้ แย่แล้ว เรนขมวดคิ้วรีบควบคุมพลังอย่างฉับพลัน พลังจิตและออร่าผสานกันรุนแรงราวกับจะระเบิด แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเขาดึงลมหายใจยาวใช้พลังจากจุดตันเถียน ตรึงพลังเวทเอาไว้ เสียงตูม ดังเบาๆ ลูกไฟหายไปกลางอากาศเหลือเพียงไอร้อนหมุนวน เรนยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะในลำคอเบาๆ แบบนี้สินะ ถึงจะเรียกว่าพลังไม่สมดุล ดูเหมือนร่างกายเราจะผสานสามวิธีเข้าด้วยกันเอง โดยไม่สนว่าจะเลือกสายไหน เขามองไปที่มือของตนเอง ปลายนิ้วยังมีไอพลังสีส้มทองเรืองอยู่อ่อนๆ นั่นไม่ใช่แค่พลังเวทธรรมดาแต่เป็นการหลอมรวมของทั้งเวท ออร่าและพลังชี หลังจากพักให้พลังนิ่งลงเรนทดลองกับเกราะลมเวทต่อ เขาค่อยๆปล่อยพลังออกจากศูนย์กลางสมองให้กระแสเวทหมุนรอบตัว เสียงลมเบาๆพัดขึ้นรอบแขนของเขาก่อนแสงสีฟ้าใสปรากฏขึ้นคลุมผิวหนังเป็นชั้นบางๆสำเร็จแต่ในวินาทีต่อมาพลังออร่าจากหัวใจพลันพุ่งแทรกขึ้นมาเสริมเองโดยอัตโนมัติ เกราะลมเวทของเขาไม่เพียงแค่โปร่งแสงอีกต่อไปแต่กลายเป็นเกราะกึ่งพลังงานที่แวววาวดังผลึก เขาขยับแขนเบาๆเสียงแรงลมเสียดผิวดังวืด ทุกครั้งที่ขยับนี่มันเกินระดับพื้นฐานไปไกลแล้วถ้าเราฝึกให้ควบคุมทั้งสามพลังร่วมกันได้พลังโจมตีและป้องกันจะเกินมาตรฐานของสายใดสายหนึ่งแน่นอนแต่มันก็เผาผลาญพลังงานไปมากกว่าปกติ เรนเก็บผลึกทั้งสองไว้แล้วทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ เขายิ้มบางๆพลางพึมพำกับตนเองสายพลังเวทอาจจะเหมาะกับเราแต่ถ้ามันถูกปรับแต่งโดยสมองหัวใจและตันเถียนพร้อมกัน เสียงกระดิ่งลมที่หน้าต่างดังขึ้นเบาๆนอกหน้าต่างท้องฟ้ายามเย็นของเมืองมนุษย์ส่องแสงสีทองเหนือเส้นขอบฟ้า และในดวงตาของเรนแสงนั้นสะท้อนกลายเป็นประกายตอนที่ 468 เขตล่ารกร้างแสงอาทิตย์ยามเช้าทอผ่านม่านผืนบางในห้องพักเรียบง่ายแห่งหนึ่งในเขตซีของเมืองหลวงอาเซีย เรนลืมตาช้าช้าดวงตาสีเทาหม่นสะท้อนแสงอ่อนของรุ่งสางห้องนี้มีเพียงเตียงไม้ธรรมดาเตาไฟที่มอดควันและหน้าต่างที่มองออกไปเห็นท้องฟ้าสีเงินอมฟ้าอันเป็นเอกลักษณ์ของชั้นนี้ เสียงจัตุรัสจากภายนอกเริ่มดังขึ้นเสียงพ่อค้าแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงฝีเท้าของผู้วิวัฒนาการที่เร่งรีบและเสียงหวูดรถไฟขนส่งที่ดังลั่นในระยะไกล เรนลุกจากเตียงเดินไปล้างหน้าในอ่างน้ำข้างเตาไฟพลางมองตัวเองในเงาน้ำอีกขั้นหนึ่งของวิวัฒนาการต้องเริ่มจากการสำรวจฐานก่อนสินะ หลังแต่งตัวเรียบร้อยเขาสวมชุดเกราะหนังเบาระดับกลางสีดำซึ่งได้มาจากตลาดมือสองเมื่อคืนก่อนจะออกจากห้องพักตรงไปยังถนนสายหลัก ร้านขายอาวุธเล็กๆที่มุมถนนในเขตซีเป็นร้านไม้เก่าที่มีป้ายเหล็กเขียนว่า Worm Metal Arm เสียงกระดิ่งดังขึ้นเมื่อเรนเปิดประตูเข้าไป กลิ่นเหล็กและน้ำมันหล่อลื่นอบอวลอยู่ทั่วห้องชายวัยกลางคนเคราแพะซึ่งเป็นเจ้าของร้านหันมามองพร้อมยิ้มบางยินดีต้อนรับหนุ่มหน้าใหม่สินะเห็นหน้าไม่คุ้น เรนพยักหน้าเพิ่งมาถึงเมื่อวานอยากหาดาบกับมีดระดับกลางไว้ใช้งาน เจ้าของร้านหัวเราะเบาๆระดับกลางงั้นเหรอส่วนใหญ่มือใหม่ยังใช้แค่ของระดับต่ำเอาเถอะตามมาทางนี้ เขาพาเรนไปยังหลังร้านซึ่งมีอาวุธหลากหลายเรียงรายอยู่ในตู้กระจกใสดาบสั้นมีดเข็มและอาวุธเฉพาะทางมากมาย เรนมองไล่ไปอย่างละเอียดก่อนสายตาจะหยุดที่มีดเล่มหนึ่ง ใบมีดโค้งเรียวสีเทาดำขอบบางเฉียบราวควันโลหะ มีดนี้ชื่ออะไร มีดควันเหล็ก เจ้าของร้านตอบ ทำจากเหล็กกล้าผสมผลึกมานาใช้ได้ทั้งในการซุ่มโจมตีและต่อสู้ตรงๆ ถ้าผู้ใช้มีความไวพอมันจะกลืนแสงรอบตัวได้บางส่วน เรนหยิบขึ้นมาหมุนในมือ2-3 ครั้ง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ เอาเล่มนี้กับดาบระดับกลางอีกหนึ่ง เจ้าของร้านยิ้ม ตาถึงดีดาบที่เข้าคู่กับมันคือดาบโลหิตหมอกระดับกลางเช่นกันน้ำหนักสมดุลกับมีดควันเหล็กพอดี หลังจากชำระเหรียญวิวัฒนาการไปเรนเก็บอาวุธทั้งคู่เข้าแหวนมิติพกพา แล้วออกจากร้านมุ่งหน้าไปยังศูนย์ข้อมูลของเมือง ศูนย์ข้อมูลอาร์เซียตั้งอยู่ใจกลางเขตบีเป็นอาคารทรงกระบอกสูงหลายชั้นที่ประดับด้วยผลึกเวททั่วผนัง ด้านในเต็มไปด้วยผู้วิวัฒนาการนับร้อยที่มาตรวจสอบเส้นทางล่าและระดับพื้นที่ เรนยื่นบัตรลงทะเบียนให้เจ้าหน้าที่หญิงผมทอง ผมต้องการข้อมูลพื้นที่ล่าระดับต่ำนอกเมือง หญิงสาวพยักหน้าแล้วเปิดหน้าจอมานาให้ดู พื้นที่ใกล้ที่สุดคือเขตรกร้างวาเทียอยู่ห่างจากเมืองหลวงไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 500 กิโลเมตร มีมอนสเตอร์ระดับต่ำถึงสูงปะปนกัน แต่ช่วงชั้นนอกจะมีแค่ระดับต่ำกับกลาง เหมาะสำหรับผู้วิวัฒนาการหน้าใหม่ค่ะ เรนมองแผนที่อยู่ครู่หนึ่ง มีรถไฟตรงไปไหม มีค่ะ สถานีออกทุก1 ชั่วโมง เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ในระยะใกล้เรนยืนอยู่บนชานชาลาสถานีรถไฟอาร์เซียตะวันตกรถไฟสายนี้แตกต่างจากโลกภายนอก มันเคลื่อนด้วยพลังเวทในรางผลึกมานา แสงสีน้ำเงินเรืองรองลอดจากใต้ท้องขบวน รอบข้างมีผู้วิวัฒนาการจำนวนมาก บางคนแต่งชุดเกราะเต็มยศบางคนถือหอกหรือไม้เท้าพร้อมคริสตัลผูกไว้รอบเอว ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน การล่า เรนก้าวขึ้นขบวนนั่งใกล้หน้าต่างเสียงรถไฟเริ่มเคลื่อนดัง ครืด ครืด และค่อยๆเร่งความเร็วออกจากเมือง เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นทิวทัศน์ของอาร์เซียค่อยๆถอยห่างออกไปจนเหลือเพียงท้องฟ้าและแนวป่าที่ทอดยาวสุดสายตา พลังงานของดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่3หนาแน่นจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเบาๆใต้ผิวหนัง เขตรกร้างวาเทียสีนะ ริมฝีปากเรนคลี่ยิ้มบาง เหมาะจะเริ่มต้นสำรวจและทดสอบขีดจำกัดของร่างกายในระดับใหม่ สายลมพัดผ่านขบวนรถ ปลายทาง คือพื้นที่ล่าสำหรับหน้าใหม่ และสำหรับเรน มันคือสนามฝึกแห่งใหม่ที่จะเปิดศึกกับมอนสเตอร์ตัวแรกในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่ 3 ตอนที่ 469 เขตรกร้างวาเทีย เสียงหวูดสุดท้ายของรถไฟพลังเวทดังแว่วก่อนที่ขบวนจะชะลอความเร็วเข้าสู่สถานีปลายทางกลางทุ่งรกร้างที่ปกคลุมด้วยหมอกสีเทาอ่อน เสียงลมพัดผ่านซากเหล็กสนิมกึกก้องไปทั่วบริเวณ สถานีวาเทียถึงแล้วครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตรวจเช็คสัมภาระให้เรียบร้อย เสียงประกาศจากระบบอัตโนมัติทำให้ผู้วิวัฒนาการบนขบวนเริ่มลุกขึ้นทยอยลงจากรถไฟ เรนก้าวออกจากขบวนช้าช้าแสงแดดยามสายของดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่3ส่องกระทบหมอกบางที่ลอยเหนือพื้นทำให้ทุกอย่างดูคล้ายภาพลวงตาเขาสูดลมหายใจลึกความเข้มข้นของพลังงานในอากาศที่นี่มากกว่าในเมืองเกือบเท่าตัว รอบๆตัวมีผู้วิวัฒนาการมากมายทั้งกลุ่มเล็กและกลุ่มใหญ่บางกลุ่มสวมเกราะหนักถือโล่และหอกบางกลุ่มมีนักเวทและผู้ใช้ออร่าคอยคุมแนวหลังทุกคนต่างตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนออกเดินทางด้วยท่าทีคุ้นเคย ส่วนคนที่มาเพียงลำพังมีเพียงไม่กี่คนและหนึ่งในนั้นคือเรน เขาเลือกเดินออกจากกลุ่มอย่างเงียบๆมุ่งหน้าไปตามเส้นทางหินเก่าที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และตะไคร่เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังก้องสะท้อนกับโครงเหล็กของอาคารร้างที่พังทลาย เขตรกร้างวาเทียในอดีตเคยเป็นเมืองใหญ่ที่รุ่งเรืองในชั้นที่3มาก่อนแต่เมื่อพลังวิวัฒนาการของพื้นที่เริ่มไม่เสถียรมอนสเตอร์ที่วิวัฒน์เกินควบคุมก็ระบาดและเมืองทั้งเมืองถูกทิ้งร้างในเวลาไม่ถึงเดือนปัจจุบันที่นี่กลายเป็นเขตฝึกซ้อมและล่ามอนสเตอร์ระดับต่ำถึงกลาง เรนเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆผ่านซากตึกสูงที่มีรากไม้โอบรัดผ่านช่องหน้าต่างผ่านรถยนต์เก่าที่ถูกกลืนด้วยหญ้าและคริสตัลพลังงานแตกหักตามพื้นทุกย่างก้าวของเขามีเสียงกึก กึกสะท้อนกลับจากโครงสร้างเหล็กเก่าที่เริ่มผุพังเขาหยุดที่จัตุรัสกลางเมืองร้างแห่งหนึ่งตรงกลางมีรูปปั้นหินพังครึ่งตัวล้อมรอบด้วยต้นไม้ที่แผ่รากพันรอบอาคารจนแทบดูไม่ออกว่าเคยเป็นถนนมาก่อน บรรยากาศดีเกินไปสำหรับที่ล่ามอนสเตอร์ระดับต่ำเรนพูดกับตัวเองพลางยกมือขึ้นเปิดหน้าต่างสถานะและแผนที่เสมือนขึ้นเหนือฝ่ามือ ระบบตรวจจับพลังงานวิวัฒนาการเขตมอนสเตอร์ระดับต่ำกลางจำนวนมอนสเตอร์โดยประมาณ 180 บวกงั้นก็เริ่มจากโซนรอบนอกก่อนก็แล้วกันเขาปิดหน้าต่างระบบก่อนจะหยิบมีดควันเหล็กออกมาจากข้างเอวใบมีดสะท้อนแสงหม่นคล้ายควันลอยเหนือผิวเหล็กขณะที่มืออีกข้างจับดาบโลหิตหมอกซึ่งยังคงส่งกลิ่นโลหะอ่อนๆออกมา เสียงบางอย่างดังมาจากตรอกซ้ายมือกรอบแกบกรอบแกบ เรนหยุดนิ่งดวงตาเย็นเฉียบหรี่ลงเขาโน้มตัวต่ำใช้พลังเวทแผ่วเบาแผ่ไปรอบกายความรู้สึกพลังชีวิตเล็กๆหลายจุดสะท้อนกลับมาทันที ตรวจจับมอนสเตอร์สุนัขเหล็กสนิมระดับต่ำจำนวน5 เรนยิ้มบาง เริ่มต้นไม่เลว เขาก้าวเข้าไปในตรอกทันใดนั้นเสียงคำรามแหบๆดังขึ้นก่อนที่ร่างโลหะของสุนัขเหล็กขนาดใหญ่จะพุ่งออกมาจากเงามืด ตาแดงก่ำวาวโรดเหมือนลูกไฟพุ่งตรงเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว ชัวเสียงมีดควันเหล็กเฉือนอากาศพร้อมร่างมอนสเตอร์ตัวแรกที่ขาดสะพายไหล่เลือดสีดำเข้มพุ่งกระเซ็นกระทบพื้นเหล็กที่ขึ้นสนิม อีกสี่ตัวตามออกมาแทบพร้อมกันแต่เรนเคลื่อนกายเหมือนเงา เขาใช้พลังออร่าจางๆผสานกับเวทเสริมความไวจากนั้นหมุนตัวฟันแนวนอนเสียงโลหะปะทะกันดังแหลม ไม่ถึงครึ่งนาทีสุนัขเหล็กทั้งห้ากลายเป็นเศษเหล็กเกลื่อนพื้น เสียงระบบดังขึ้นในหัว สังหารมอนสเตอร์ระดับต่ำบวก5ได้รับคริสตัลวิวัฒนาการระดับต่ำบวก5เรนก้มลงเก็บคริสตัลใส่แหวนมิติ พลางเหลือบมองซากเมืองรอบตัว ถ้ามีมอนสเตอร์ระดับต่ำกระจายอยู่ทั่วแบบนี้ เขาพึมพำก็น่าจะเหมาะสำหรับฝึกผสมพลังระหว่างเวทกับออร่าไปพร้อมกัน เขาเดินลึกเข้าไปอีกผ่านอาคารที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และเศษผลึกพลังงานแตกกระจายตามพื้น แสงอาทิตย์ลอดผ่านรอยแตกบนเพดานคอนกรีตส่องลงมาบนเงาร่างของเรน ภายในดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่ 3 ทุกก้าวคือการคัดกรองผู้ที่คู่ควรกับการมีชีวิตอยู่ ตอนที่ 470 เฝ้ามองจากเงาสูง เสียงโลหะกระทบหินดังสะท้อนอยู่ทั่วซากเมืองวาเทีย ร่างของเรนพุ่งผ่านเงาอาคารเก่าอย่างเงียบงัน มีเพียงเสียงลมวูบเบาๆตามจังหวะก้าวเท้าและการเคลื่อนไหวของใบมีดควันเหล็กที่วาดเป็นเส้นบางเฉียบในอากาศ เศษคริสตัลพลังงานตกกระจายรอบพื้นพร้อมกับร่างของมอนสเตอร์ที่ค่อยๆล้มลง หมาป่าคริสตัล งูสายฟ้าเทา และแมงมุมผลึกแดงถูกสังหารต่อเนื่องโดยไม่ทันส่งเสียงคำรามสุดท้ายออกมา สังหารมอนสเตอร์ระดับต่ำบวก 17 ได้รับคริสตัลวิวัฒนาการระดับต่ำบวก 17 เสียงแจ้งเตือนของระบบดังขึ้นเรื่อยๆจนเรนเริ่มหยุดพักเขานั่งยองๆบนตึกชั้น 3 ของอาคารพังครึ่งหลังหนึ่ง มองไปรอบๆเห็นทิวทัศน์ของซากเมืองโบราณที่ถูกธรรมชาติกินพื้นที่คืนจนแทบจำเขาเดิมไม่ได้ ดูเหมือนแถวนี้จะไม่มีอะไรท้าทายอีกแล้ว เรนพึมพำเบาๆพลางหยิบขนมแท่งจากแหวนมิติออกมา แกะห่อด้วยปลายนิ้วแล้วกัดอย่างไม่รีบร้อน ขณะนั้นเอง เสียงระเบิดพลังดังตูม ดังมาจากทางทิศตะวันตกของเขตรกร้าง ควันพลังสีฟ้าพุ่งขึ้นฟ้าเป็นเส้นยาวก่อนกระจายกลายเป็นหมอก เรนหันมองไปทางนั้นดวงตาหม่นฉายแววสนใจทันที นั่นไม่ใช่ระดับต่ำแน่ เขาขยับตัวอย่างเงียบงันพุ่งจากหลังคาหนึ่งไปอีกหลังคา จนมาหยุดบนยอดตึกที่ยังยืนหยัดอยู่กลางซากเมือง จุดนี้มองเห็นพื้นที่เปิดโล่งเบื้องล่างชัดเจน ในลานกว้างเบื้องล่างมีกลุ่มผู้วิวัฒนาการราว 20 กว่าคนกำลังต่อสู้กับฝูงมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ อสรพิษเกราะดำ หมีหิน และอีกาโลหิตระดับกลางปะปนระดับต่ำ ผู้นำกลุ่มเป็นชายร่างสูงถือหอกยาวเปล่งประกายพลังออร่าทองรอบกาย ทุกครั้งที่เขาฟาดหอกลงกับพื้นคลื่นพลังรูปวงกลมก็พุ่งออกไปไกลหลายสิบเมตร กวาดมอนสเตอร์ล้มตายเป็นแถบส่วนแนวหลังเป็นผู้ใช้เวทหญิง3คนกำลังร่ายคาถาไฟและสายฟ้าประสานกันอย่างเป็นจังหวะ เรนนั่งพาดขาอยู่บนขอบหลังคาหยิบขนมอีกชิ้นเข้าปากเคี้ยวเบาๆพลางมองภาพต่อสู้ตรงหน้าอย่างเงียบงัน คือการประสานออร่ากับเวทแบบนั้น ใช้พลังได้สมดุลดีทีเดียว เขาพึมพำกับตัวเอง แต่เสียพลังเปลืองไปหน่อยถ้าโดนล้อมมากกว่านี้คงรับไม่ไหว เสียงกรีดร้องของมอนสเตอร์ดังลั่นอีกระลอก ขณะผู้วิวัฒนาการกลุ่มนั้นเริ่มเคลื่อนขบวนเป็นรูป วงปิดล้อมพลังงานจากแต่ละคนไหลประสานกันจนเกิดเป็นสนามพลังบางๆคลุมเหนือหัวเหมือนม่านแสง สัญลักษณ์ของการฝึกฝนร่วมระหว่างทีมชั้น3ที่ไม่ใช่ใครจะทำได้ เรนมองด้วยความสนใจมากขึ้นดวงตาสีเทาเริ่มมีประกายเหมือนเด็กที่เจอของเล่นใหม่ น่าสนใจ พวกนี้ไม่ใช่มือสมัครเล่นแน่แสดงว่าชั้นที่3มีทีมที่ฝึกถึงระดับนี้แล้วสินะ เขาวางขนมในห่อไว้ข้างตัวก่อนเท้าคางมองลงไปอย่างสบายใจ กลุ่มผู้วิวัฒนาการด้านล่างเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการล่า พวกเขาใช้เวทผสานกันระเบิดพลังออกมาจนพื้นหินแตกร้าวเป็นเส้นแสง เสียงมอนสเตอร์คำรามสุดท้ายดังสะท้อนทั่วซากเมือง ก่อนทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ความเงียบ เพียงควันและซากที่หลงเหลือ แสดงถึงฝีมือที่น่าประทับใจของพวกเขา เรนหัวเราะเบาๆพลางหยิบขนมอีกคำใส่ปากดี อย่างน้อยก็ยังมีคนที่พอจะให้ดูเพลินได้ในชั้นนี้ สายตาเขาเหลือบลงไปที่ชายถือหอกซึ่งยืนอยู่ตรงกลางลาน พลังออร่าทองยังคงส่องแสงรอบตัว แม้จะสังหารมอนสเตอร์จนหมดแล้ว หมอนั่น ควบคุมพลังได้ละเอียดดีคงมีระดับวิวัฒนาการอย่างต่ำระดับกลาง ลมเย็นพัดผ่านเส้นผมสีดำของเรนปลิวเบาๆ เขาหยิบขนมอีกแท่งขึ้นมาพลางพูดกับตัวเองเสียงแผ่ว ถ้ามีโอกาสคงน่าสนุกดีถ้าได้ปะทะกันสักหน่อย ดวงตาเขาเปล่งประกายขึ้นชั่วขณะ ก่อนจะดับกลับเป็นสีเทานิ่งเหมือนเดิม ในเมืองร้างที่ไร้ผู้คนแห่งนี้ เรนยังคงอยู่ในเงามืดของตึกสูง เฝ้ามองการล่าของผู้อื่นอย่างผู้ล่าอีกคนที่รอเวลาของตนเอง